สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนเราชนะนะครับ ก็มีคนลงทะเบียนกันเยอะเลยนะครับ วันนี้แล้วก็มีลงทะเบียนทั้งผ่านและไม่ผ่านนะครับ ในส่วนที่ไม่ผ่านส่วนหนึ่งก็มาจากการกรอกข้อมูลผิดพลาดนะครับ ก็เลยทำให้ไม่ผ่าน ทีนี้ TaokaeYAI ก็เลยจะมาบอกวิธีการลงทะเบียนอย่างไรให้สำเร็จกันนะครับผม ก็มีหลายจุดที่ผิดพลาดกันบ่อยๆนะครับ มาดูกันว่ามีจุดไหนกันบ้าง ก็คือดูในตามรูปนะครับ ลงทะเบียนอย่างไรให้สำเร็จ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลที่กรอกให้ครบถ้วนและตรงตามบัตรประชาชนนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ เลขบัตรประชาชนต้องถูกต้องและครบ สิบสาม หลักนะครับ ไม่ต้องใส่ขีดคั่นระหว่างตัวเลขนะครับ และในส่วนของที่ต้องใส่ชื่อนะครับ เลขที่สอง ชื่อกลาง ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่นามสกุลนะครับ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ใช่ให้ใส่ชื่อเล่นนะครับ ก็ใส่แค่ชื่อกับนามสกุลไปแค่นั้นเองนะครับผม ส่วนที่สามก็คือที่ผิดพลาดกันบ่อย รหัสหลังบัตร สิบสอง หลักนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ สองตัวแรกนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนตัวหลังนะครับก็เป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องใส่ขีดคั่นระหว่างตัวอักษรและตัวเลขนะครับผม มาดูหมายเหตุข้างล่างกันนิดนึงนะครับ ผู้มีบัตรแบบเก่านะครับ รีบไปทำบัตรแบบใหม่สมาร์ทการ์ดเลยนะครับ เพื่อให้มีเลขรหัสหลังบัตรที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มาลงทะเบียนกันใหม่นะครับ ลงทะเบียนแล้วหมั่นตรวจสอบสถานะลงทะเบียนผ่านเราชนะ ดอทคอม นะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับ หากใครยังลงไม่สำเร็จนะครับ สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ทันทีหลังจากมีข้อความแจ้งเตือนนะครับผม มาดู ห้า จุดที่ผิดพลาดบ่อยนะครับ จากการลงทะเบียนที่ผ่านมานะครับผม ในส่วนที่ผิดบ่อยๆนะครับ ในส่วนของชื่อนะครับ ไม่ต้องใส่นายแล้วนะครับ ก็ใส่ชื่อธรรมดาไปเลย อย่างชื่อนายไทยก็ไม่ต้องใส่นาย ก็ใส่ไทยไปเลยนะครับ ชื่อกลางไม่ใช่ชื่อเล่นนะครับ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ เว้นไว้ นามสกุลนะครับ ถ้าใครมีคำว่าณอยุธยาหรือว่าอะไรก็ให้ใส่ณแล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ ใส่ตามไปเลยนะครับ ณอยุธยานะจ๊ะอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเลขบัตรประจำตัวก็ สิบสอง หลักนะครับ เขียนติดกันไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ สองตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวหลังก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ก็ติดกันไปเลยนะครับผม ส่วนปีพศนะครับ ก็จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไม่ใช่คศภาษาอังกฤษนะครับ ที่เป็น สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ต้องเป็นปีพศที่เราเกิดนะครับ ไม่ใช่คศแบบตัวเลขอังกฤษนะครับ และก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ เพราะวงเงินจะเข้าให้อัตโนมัติครั้งแรกวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หกสี่ นี้เลยนะครับ เงินจะเข้าเป็นรายสัปดาห์ทุกๆวันศุกร์นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โดยจะรับวงเงินรวมทั้งหมด เจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับ วงเงินรวมกับที่ได้รับอยู่เดิมแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นส่วนสำคัญในการลงทะเบียนอย่างไรให้สำเร็จนะครับ ถ้าตามตามนี้ก็ผ่านกันแน่นอนนะครับผม อย่างไรถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ